สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ โอม วี แอล ซี นะครับผมวันนี้ผมก็ มีสาระดีๆมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับรู้และรับฟังกันอีกแล้วนะครับ ก็ มันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งครับที่ตอนนี้ก็จะเข้าสู่หมื่นวิวแล้วเนาะ ก็มีหลายคน ที่ดูวิดีโอแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้คุณผู้ชมได้ รับรู้และรับฟังกันครับ และนำไปปฏิบัติกันแบบจริงๆนะครับ ก็ผมไม่ได้ขายกล่องนะครับ ผมแค่บอกราคาไว้เฉยๆนะครับผม ก็ราคาใบนี้ก็ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ผมก็ไม่เอาละ ตอนนี้ใครจะเอาก็ ทักมาได้ <laughs> สองร้อยห้าสิบบาทก็พอครับ ตอนนี้ที่ขายนะครับ ขายขาดทุนไปเลย โอเค อ่า ผมจะมาอธิบายเรื่อง อ่า กล่องเดินหอบก่อนนะครับ ว่า มันมีข้อดีและข้อเสียยังไง ข้อดีของมันนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ปุ๊บ มันก็จะเดินหอบให้เรานะครับ ตอนที่เรายังไม่ใส่เกียร์ แต่ผม อ่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆคือเวลาเรากดเนี่ยเราอย่าใส่เกียร์นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ เอ่อ เดินหอบไปใส่เกียร์แบบขับรถไปเดินหอบไปอย่างนี้มันไม่สามารถที่จะเป็นได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราทำแบบนั้นรถมันจะสะดุดเอานะครับ มันไม่เหมือนกล่อง เอ พี ไอ ครับ เป็นกล่องเดินหอบโดยเฉพาะ อันนี้คือเราไว้กดตอนเราจอดรถนะครับ ให้มันเดินหอบแบบเท่ๆเอานะครับผม ก็ ต่อมาเรื่องสายไฟเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องของ อ่า บอมมี่อะไร อะไรซิ่งนะครับ ก็มา มาดูเรื่องสายไฟกัน ที่แรกนะครับ สวิตช์ยังไม่มีนะ สวิตช์เขามีมาให้ แต่ว่าถ้าแถมมาให้นะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบเส้นนี้ เป็นแบบยาวๆมาเลย อ่า เห็น เห็นนะครับ เป็นเส้นสีแดงให้มาแบบยาวๆเลย ก็คือเราต้องมาตัดเองนะครับ มาตัดต่อเองครับ สวิตช์ก็จะให้มาแยกนะครับ แล้วก็มาตัดสายไฟปุ๊บ แล้วเราก็เสียบเข้าไปกับขั้วตรงเนี้ย สองตัวนี้นะครับ โอเค เมื่อเราเสียบปุ๊บ เราก็เอาเทปดำพัน ไม่ ไม่ใช่กาว สาม เอ็ม เพราะว่ามันมี อ่า เขาเรียกว่าอะไร มันชื้น และสายไฟมันจะช็อตเอานะครับ เพราะว่าเราต้องต่อกับขั้วแบตเตอรี่ นะครับ ส่วน อ่า เส้นนี้ผมบอกเลยก็ได้ อันนี้คือต้องต่อเข้ากับขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกเท่านั้นนะครับ ขั้วบวกเท่านั้น อ่า หนึ่งเส้นนะครับผ่านไป ส่วนต่อมาคือ สายสีแดงกับสีน้ำเงินสองเส้นนี้นะครับผม อันนี้ก็ต่อกับคอยหัวเทียนที่ผมได้ทำวิดีโอให้ดูกันนะครับ ขอต่อเข้ากับ คอยหัวเทียนเส้นใดก็ได้เส้นหนึ่งนะครับผม ต่อถอดออกมาปุ๊บเราก็เสียบกับตัวนี้ แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่ง อ่า น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะ อ่า ต่อเข้ากับคอยหัวเทียนนั่นแหละครับ เมื่อเราต่อเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเหลืออยู่สายหนึ่ง นะครับ ที่โดดเดี่ยวนะครับ ก็คือสายสีเขียว สายนี้นะครับ มองเห็นหรือเปล่า โอเค สายสีเขียวเนาะ สายนี้ก็จะเป็นสายกาว ต่อเข้ากับโครงรถก็ได้ ตรงไหนก็ได้ขอให้เป็นเหล็กนะครับ เน้นนะครับ เหล็ก โอเค เมื่อเราต่อเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วให้คุณลองสตาร์ทรถ เมื่อสตาร์ทรถแล้วให้คุณลองกดปุ่มดูนะครับ ถ้าเกิดว่ารถมันดับนะครับ ก็ให้คุณไปปรับตั้งคันเร่งนะครับ อ่า นี่เป็นของหัวฉีดนะครับ ให้คุณไปตับ ให้คุณไปปรับตั้งคันเร่งฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งเรือนลิ้นเร่งนะครับ ที่เป็น อ่า มีสายคันเร่งนะครับ เวลาเรานิ้วดีดมันก็จะเร่งอะไรอย่างนั้นครับ ตรงนั้นแหละครับ จะใช้น็อตเบอร์หกหรือเบอร์แปดนะครับ ผมจำไม่ได้ละ ใช้น็อต อ่า เบอร์แปดแล้วกัน แล้วก็มีหกเหลี่ยมตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับ เราก็ต้องคอยปรับตรงนั้นเอานะครับ แล้วเราก็ลองมาสตาร์ทใหม่อีกรอบนึงแล้วลองกดสวิตช์ดู อ่า เมื่อมันได้แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็สำหรับถ้าเกิดว่าผมพูดสิ่งใดผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็มาบอกเคล็ดลับไว้แค่นี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากได้กล่องใบนี้ ทักมาหาผมก็ได้ครับ ทักมาใต้คอมเมนต์ก็ได้ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้คุณผู้ชมได้ อ่า เข้าไปเลือกดูสั่งซื้อกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ